แอนไปดึงสายยางน้ำมาก่อนเด้อ
ชยาปาริเจนาคลา
แดดออกแล้ว
มหาลาพังปเส
เริ่มอุ่นแล้วเริ่มอุ่นแล้ว
ธิเมนามานาโคเอริยาเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายา โอปาริจิต เห็นเพียงพระนาโค เตโชนาไทยย่อไหว วางเสียน เวียนมาลาหอมหอมกลมพวมบาดาล สมสิงสัก การถวยฟ้า ย่อยืนยังทลังนครมาดาลย่อยืนยังทลังนครมาดาลสุรเสียงไข่ตานสิเสินท่านนาคา โปปาริจิตนิมิตองสองงามจำฟ้าดงพงเสื้อภูมิสถานก็เกิดวิมาน ตำนานนาคเรื่องลือ สัจจาแม่นมัน หมายเตือนพระควันไทย แพ้หายคุ้มควง โอ่งนาคหลวงพวงเฮากราบไหว ย่อมาลาไม่บ้านไข่จอจีสีในวันทนังนอ หอมควรโบ
ตรงนี้ก็จะเป็นต้นไผ่นะที่
ชา ว่ามาเจอพระควาน โอ้ บัดนี้ รัตนตยามณีดวงวิเศษบารเพศแห่งองค์โปปาริเจตนาคราช พบเป็นปราดเมธี พบมีมุขข้ามวจีเสียสลาดมาทุนบาทมหาราชเจ้าเขื่อนยับเกลา เนา นางพระทงทองห้องผาศาสตร์บาดาลวิมาน ทองพระโรงหงอาจมีเสนามาตผลฟ้าว ว่าเสือนเดือ โอ้ เบิกบาย สี สุขหวานพระโพมีเฮียโสเมืองแก้วโกปาเสไสวามา เดือ ขวานเอ้ย นานา โสมสันสวงเชิงของคืนเพ เสียงเสียงพินเขียนไข่ ใส โย ของสนสาวเสือเกือคนบนดุลนำวอนโปโซคำนำศรัทธามาโหมบน คนผู้นังแก้วแล้วประสิทธิ์พรชัย ใส่ใส่ลำเลือง
ฟันผุเยอะเลย ของเราก็เยอะเหมือนกัน
ใส่ลำเลืองเลืองเทิงเท่าฟงคา สักการาวาโยยังนาคาแดนสู ง เทพดาทั้งปวงลวงฟ้า สาธุ อ้าวหันเน โยติกาบันสวรรค์แปลงก้นมาบอนพระองค์หน้าข้าพญาเมืองละข้องบานผู้ปาริจิตฐานสรยานยิ่งใหญ่ ย่อถวยไทยในสถานแห่งนี้บ่มีเสาเก่ามองมีตะมวนพี่น้องมวลพี่น้องของเฮาผู้สุคนนรชนผู้มาหาเบิงเพิงพระบารมีใดไทยเฮาผู้อยู่ไต่ลมฟ้าภูมิสถานมานั่นแล้วนั่นแล้วสิย่อไทยถวยโป โป โปปาลิจิตผู้เรื่องสันสมสองทุกประการ องค์เอกสั้นบาดาลแก้วแก่นเวียงสุรเสียงย่อไว้ถวยไทยล้นกระหม่อมอ้อมฝูงคา ฝูงคาสิผ้าฟอนลงเสินเอิญประควันพระธงชัยผู้เกียงไกลในลาดลวงทลังภายฝ่าวนาว่าแดนสวงปวงเศร้าเสือ เศร้าเสือพระสนใสไต่ลวงดวงมาลาแสมไพรถวายไว้วางเสียน เตนะชยาชยามปาริเจนาคลาชมหาลาพังปเสธิเมนามาตนาโคเอริยาเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายา โอปาริจิต เพ็ญเพียงพระนาโค เตโชนาไทย ย่อไว้ โวางเสียน เวียนมาลาหอมหอมกลมพวมบาดาล สมสิงสังการถวยฟ้า ย่อยืนยังถลังนครมาดาลย่อยืนยังถลังนครมาดาลโทรเสียงไข่ตานสิเสินท่านนาคา โปปาริจิตนิมิตองสองงามจำปาดงพงเสือภูมิสถานก็เกิดวิมาน ตำนานนาคเรื่องลือเธอสัจจาแม่นมันมิ่งหมายเสินพระควันไทย แพ้หายคุ้มควง องค์นาคหลวงปวงเฮากราบไหว้ย่อมาลาไม่บ้านไข่จอจีสิริวันทนังนอง หอมควรโบ ชา ว่ามาเดอพระควานเอ้ยโอ้ บัดนี้ รัตนตยมณีดวงวิเศษปารเพศแห่งองค์โปปาริเจตนาคราช พบเป็นปราดเมธี พบมีมุขข้ามวเจเสียสลาดมาทุนบาทมหาราชเจ้าเขื่อนยับเกลา เนา นางพระธงทองห้องผาศาสตร์บาดาลวิมาน ทองพระโรงหงอาจมีเสนา มาตคนเฝ้า ว่าเสือน โอ้ เบิกบาย สี สุขหวานพระโพมีเฮียสู่เมืองแก้วโกปากเสไสวามาดเดือ ขวานเอ้ย นานา โอมสันสวงชิงทองคืนเพ เป่งเสียงพินเทียนไข่ ใส โย ของสนสาวเสือเกือควรบนดล นำวอนโปโซคำนำศรัทธามาโหมบน คนโคนังแก้วแล้วประสิทธิ์พรชัย ใส่ใส่ลำเลือง
ฟันผุเยอะเลย ของเราก็เยอะเหมือนกัน
ใส่ลำเลืองเลืองเทิงเท่าฟงคา สักการาวาโยยังนาคาแดนสวง เทพดาทั้งปวงลวงฟ้า สาธุ อ้าวหันเน โยติกาบันสวรรค์แปลงก้นมาบอนพระองค์หน้าข้าพญาเมืองละข้องบานผู้ปาริจิตฐานสรญานยิ่งใหญ่ ย่อถวยไทยในสถานแห่งนี้บ่มีเสาเก่ามองมีตะมวนพี่น้องมวนพี่น้อง ของเฮาผู้สุคนนรชนผู้มาหาเบิงเพิงพระบารมีใดไทยเฮาผู้อยู่ไต่ลมฟ้าภูมิสถานมานั่นแล้วนั่นแล้วสิย่อไทยสวยโป โป โปปาลิจิตผู้เรื่องสันสมสองทุกประการ องค์เอกสั้นบาดาลแก้วแก่นเวียงสุรเสียงย่อไว้ถวยไทยล้นกระหม่อมอ้อมฝูงคา ฝูงคาสิผ้าฟอนลงเสินเอิญประควันพระธงชัยผู้เกียงไกลในลาดลวงทลังภายฝ่าวนาว่าแดนสวงปวงเศร้าเสือ เศร้าเสือพระสนใสไต่ลวงดวงมาลาแสมไข่ถวายไว้วางเสียน นาชยาชยามปาริเจนาคลาชมหาลาพังปเสธิเมนามานาโคเอริยาเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายา โอปาริจิต เพ็ญเพียงพระนาโค เตโชนาคไทยย่อไว้ วางเสียน เวียนมาลาหอมหอมกลมพวมบาดาล สมสิงสัง การถวยฟ้า ย่อยืนยังทลังนครมาดาลย่อยืนยังทลังนครมาดาลสุรเสียงไข่ตานสิเสินท่านนาคา โปปาริจิตนิมิตองสองงามจำฟ้าดงพงเสือภูมิสถานก็เกิดวิมาน
อันนี้ต้นไม้ใหญ่หน่อย
ตำนานนาคเรื่องลือ
เดี๋ยว กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย FC อยู่ไกลมากเลย FC จ๋ามาแล้วมาแล้วนะคะ รดน้ำไปก็เพลินนะทุกคน และแล้วดาด้าก็ตามหาสิ่งนี้เจอแล้ว หลังจากที่หายมาหลายวัน เครียด เครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรหายทุกคน นะเดินหาจนกี่วันกี่วันก็หาไม่เจอนะเพราะว่าพื้นที่มันใหญ่เนาะก็เพิ่นก็จะเก็บไว้ไปทั่วนะฮะ
ทำตรงไหนแล้วก็วางวางแล้วก็เวลาจะใช้อีกก็ต้องหา
ไหนดูซิโชว์ที่เจออะไร
นี่ไง
นี่และแล้วก็เจอแล้ว แล้วหมวกเจอยัง
ฮะ
หมวกได้เจอยัง
หมวกเจอแล้ว
หมวกเจอแล้วไปเจอที่ไหน
ที่ห้อง ค้น3 รอบ
อ่ะมันก็น่าขำนะ FC เนาะ
ขอบคุณ FC ทุกท่านมาก
อ่ะนี่ค่ะดาด้าลืมทุกที่นะ
ๆค่ะสวัสดีค่ะ
จ้ะ อ่ะธรรมดาเนาะพี่น้อง
อย่าลืมชมคลิป 5 นาทีขึ้นไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ